สวัสดีครับ วันนี้มาส่งงานนะครับ คันนี้เป็น Honda City นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาอัปเกรดชุด projector Bi-LED Phoenix Pro Max 78 วัตต์นะครับ พร้อมกรอบวงแหวน LED 7D คริสตัลนะครับ หลอดไฟสูงเลยนะครับ เปิดไฟหรี่นะครับ เปิดไฟหรี่ขึ้นมาวงแหวน จะติดเลยนะครับ ไปตาม ครับ สูงนะครับ ครับพร้อมหลอด LED ไฟสูงนะครับ โปรเจคเตอร์ของรัฐเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะครับ เรามาดูแสงหน้าตัวรถกันนะครับ สูงนะครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ นอกตัวรถภายในตัวรถสว่างไม่แตกต่างกันเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจงานดีๆเนียนๆติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ